Return to Retro ออนไลน์นะครับ เราก็อยู่กับรถ ซึ่งอาจจะดูแปลกหน้าแปลกตาไปสักหน่อย ไม่ใช่หน้าแหลม สอง ประตูนะครับ จริงๆแล้วมันคือ Toyota Soarer รุ่นแรกนะครับ ดูเผินๆอาจจะเหมือนหน้าแหลม สอง ประตูจริงไม่ใช่นะครับ เป็น premium sport car นะครับ อย่างถ้าเป็นเจ้า Celica จี เอ หกสิบ เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นสปอร์ตโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสปอร์ตแบบหรูหรานะครับ ตอนนี้กระแสรถรุ่นนี้ก็เริ่มมานะครับ ในเมืองไทยจะค่อนข้างหายากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเป็นรถที่นำเข้ากันมาเอง อาจจะเป็นพวกศิษย์นักเรียนนอกหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผม แต่ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าของรถครับ สวัสดีครับเจ๊ก
สวัสดีครับ ครับ
เจ๊กจากทีม
นากาโอกะครับ
อ่าแต่ก่อนเนี่ยจะเรียกกันว่าเจ๊กสมบัติยาย
ใช่ครับ
นะครับ จุดรถแจ้งเกิดคือ
ร้อยยี่สิบ วาย ครับ
อันนี้มาถึง Toyota Soarer เจ๊กเล่าหน่อยว่าทำไมถึงเลือก Soarer
ตอนแรกครับคือเราก็เปิดหนังสือญี่ปุ่นดูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอดีเอ้ยเห็นรถรุ่นนี้บอกว่าพอดีไปเจอรุ่นที่เขาแบ่งมาให้ใช้
เหรอโอ้โหแจ๋วเลย
ครับ
เพราะว่ารถในเมืองไทยเนี่ยมันมีน้อยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าแล้วเรื่องอะหลงอะไหล่นี้เราเราทำไงครับ
เอ่ออะไรครับผมกดญี่ปุ่นอย่างเดียวเลยครับกด Yahoo อย่างเดียวเลยครับ
ถือว่าหายากไหมตอนนี้
สุดๆครับ
เพราะจริงๆรถญี่ปุ่นมันก็มันก็มีจริงๆมันก็ไม่เยอะมาก เพราะคนส่วนใหญ่ไปขี่เซริก้าไปขี่ซูเปอร์กันหมด
ใช่ครับ
นะฮะ ในเมืองไทยเนี่ยจริงๆผมเล่านิดนึงว่าเพื่อนของคุณพ่อนะครับ ก็เคยใช้รุ่นนี้อยู่สีนี้ด้วย แต่น่าจะเป็นคนละคันเพราะว่าเลขทะเบียนไม่เหมือนกันนะครับ คันนั้นก็กลายเป็นตำนานไปแล้ว แต่อาจจะวนเวียนอยู่ในกลุ่มนี้แหละนะครับ มันไม่ไปไหนหรอกนะฮะ โอเคต่อครับในเรื่องของการบิวนะครับ คันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ทุกอย่างครับของที่หายากและประทับใจกับมันโอ้โหทุกอย่างเลยครับทุกอย่างแบบไม่ว่าจะเป็นคิ้วเป็นกระจกไฟเป็นกระจกหน้าไฟมุมกันชนหน้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วแล้วตอนแรกเนี่ยคือจะมาแต่งเป็นชาโกตันเลยป่ะ
ใช่ครับ
เล็งเลยว่ากูต้องทำแบบนี้แน่ๆครับหลงไหลอ่ะ
ใช่ครับ เป็น เป็นอย่างนี้เลยครับก็คือคิดคอนเซปต์เลยว่าได้มาปุ๊บต้องใส่ล้อนี้ต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้เลยครับ
เราเปิดตำราดูเลย
เปิดตำรานิดนึงครับแต่ชอบส่วนตัวชอบแบบล้อมันแบบโบราณโบราณดีลายตันๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าล้อเล็กๆนะครับแล้วก็รถมันจะเตี้ยๆนะฮะภายนอกก็ส่วนใหญ่แล้วก็ผมบอกเลยว่าเป็นรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Soarer ที่สภาพสมบูรณ์กว่าจะสมบูรณ์ใช้เวลานานไหม
สองปีครับ
ก็เพื่อนฝูงก็เหนื่อยไปกับเราด้วย
เหนื่อย <laughs> ผมพาเหนื่อยทุกคนเลยครับ
ครับ จริงๆแล้วคันนี้คนที่บิวหลักๆเป็นใคร
ผมผมส่งแบบ หลายอู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า ช่วงล่างก็เลดออโต้ไทครับ สีนี่พี่หมีครับ หมีบางกรวย
ครับ
อ่า ภายในเนี่ยเอ่อพวกพี่หมีบางกรวยเครื่องยนต์บ้านลูปครับทำที่บ้าน
ครับ คันนี้เครื่องอะไรเอ่ย
เจ วี วี ที ไม่โบครับ
ก็ปกติแล้วรุ่นนี้ก็จะเป็นถ้าเป็น สองพันแปด เครื่องเดิมมันจะเป็น ห้า เอ็ม
ใช่ครับ ห้า เอ็ม ครับ
ห้าเอ็ม จี ก็เป็นเครื่องที่ผมชอบนะเพราะว่าเป็นเครื่อง twin cam หน้าตาโบราณโบราณ
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่น่าจะเหลือสภาพแล้ว
โอ้ตอนนี้เครื่อง พวก ห้า เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยครับ ญี่ปุ่นก็แพงมาก เฉพาะอย่างเดียวก็ประมาณ
ใช่
สามแสนเยนนะครับ
ครับ คือเครื่อง ห้า เอ็ม ในบ้านเราเนี่ยสมัยก่อนถ้า ตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมเห็นเครื่องโมมาเยอะ
ใช่ใช่ครับ
เครื่องโมแบบสวยมากเลยแบบชุดเทอร์โบเทอร์โบ GReddy ซึ่งมันโคตรอลังการเลยตอนนั้นก็คือคนไม่ใช้
อ่าฮะ
อ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอเราจะใช้ปุ๊บราคาขึ้น
โอ้โห ราคาตอนนี้ ไปไกลมาก
ครับ
ราคาโดนไม่ได้เลยครับ
เครื่อง ห้า เอ็ม ที่ยังมีชีวิตเนี่ยก็น่าจะเป็นรถหน้าแหลมของพี่แฟรงค์ที่ที่เอาไปวางแต่ว่าเป็นสามกระบิวแต่เครื่องเทอร์โบ
ใช่ครับของพี่แฟรงค์ใช่ครับ
GReddy ตัวนั้นน่ะผมไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะครับช่วงล่างเลยอันนี้ถุงลมป่ะ
ไม่ถุงลมครับ เตี้ยสดครับ
เราต้องดัดแปลงอะไรบ้างให้แบบมุม camber มัน
โช้คเป็นของ Tuner Concept ช่วงล่างข้างหน้าเป็นของ สองร้อย ครับ
เขาแปลงเป็นสองร้อยแล้ว
ใช่ครับ ข้างหลังใช้ของเดิมแต่แค่เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ เปลี่ยนเฟืองท้ายเปลี่ยนอะไรอย่างงี้เฉยครับ ไล่เฟืองท้ายใหม่
ส่วนล้อครับก็เป็นเอกลักษณ์ของชาโกตันนะครับก็จะนิยมล้อเล็กๆก็คือ
เอ่อ เอส อาร์ เอ็ม เค วัน นะครับ อ่า เรียกอะไร Mark Mark One
มักวันอ่าจะเป็นล้อตันนะครับถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าอิชิเอ็นดามะนะครับก็แปลว่าเหรียญหนึ่งเยนนะครับมันเหมือนเหรียญจริงๆนะล้อมันจะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
นะ อ่า ใช่ครับ เล็กๆครับ ยางเป็น เอ ศูนย์ห้าศูนย์ ครับ
อ๋อยาง soft ตัวหนอน
ซอฟครับ ใช่ครับ เอ ศูนย์ห้าศูนย์ หน้าหลังครับ
ยางแม่งไม่หายางไม่แพ้ล้อนะ ใช่ไหม
<laughs> แต่ก็เอาเรื่องอยู่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วล้อเนี่ยสิบสี่กว้างเท่าไหร่คันนี้
เอ่อ หน้าเก้าหลังเก้าครับ
อ๋อหน้าเก้าหลังเก้าแต่ว่าจุดหลักๆที่ผมว่าขอบสิบสี่หายากคือยาง
ยางหายากมากครับ
เออฝากหน่อยครับสำหรับคนที่จะเล่นสไตล์ชาโกตันมีความสนใจใน body นี้แต่ถ้าหา body นี้ไม่ได้ body อะไรที่สามารถเอามาแทนใกล้เคียง
โอ้โห ผมว่ามันได้ได้ทุกแนวอะครับ แล้วแต่คนชอบเลย
อืม
มันไม่มีถูกไม่มีผิดชอบแบบไหนทำได้หมดแต่งได้หมดครับทุกรุ่นทุกแนว
อ่า ครับ โอเคเหมือนถ้าคุณชอบชาโกตันก็ทำไปอ่ะคันนี้ก็จะเป็นชาโกตันแบบแนวเรียบร้อยไม่
ใช่ครับ ใช่เรียบร้อยครับใช่ไม่ได้ไม่ได้แบบต่อหน้าไม่ได้ท่อสูงอะไรเงี้ยเพราะแนวอันนี้จะออกแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับตั้งใจออกมาให้แบบดูเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ
เรียบๆนะครับแต่จริงๆแล้วผมว่า Soarer รุ่นนี้มันก็มีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ๊กสมบัติยาย
ขอบคุณครับ
นะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอฝากหน่อยนะครับรถคันนี้จะมาโชว์โฉมอยู่ใน เอ็กซ์ โอ Special Issue นะครับ Gigolo Star นะฮะและรายการ Return to Retro Online ก็ต้องขอฝากแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผม